Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็ชวนแกมมัมมาเรียนแกะสลักผักผลไม้ค่ะ
ก็จะมีคุณครูสอนพิเศษมาให้เลยก็คือ คุณยายสีค่ะ นี่ค่ะ เป็นคุณยายก็คือเป็นแม่ของพี่ฝันและพี่ฝ้ายนะคะ นักเรียนทั้งสองคนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนแกะสลักผักผลไม้กันเลยนะคะ
เราจะเริ่มจากการเรียนแกะใบไม้จากแตงกวา
เป็นยังไงบ้างคะบี
สวยสวยสวยค่ะ
ใบไม้ของบี
สวยละ เออ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
Ooh, that's good, Bree.
อุ้ยของบีเริ่มสวยแล้วนะ
อ่า
เริ่มเป็นเป็นใบไม้แล้วนะ
ใช่
อ่า
ผัก ผักก่อนเอ้ย
อ๋อหิว
พักก่อน
พักก่อน อ๋อ นี่คืออ่อนข้อให้แกมัมเหรอ
อ๋อโอเค
ค่ะ
<laughs> โอเค มีการแกะไปด้วยกินไปด้วยนะบีใบไม้ของบีเป็นยังไงบ้างคะ ไปถึงไหนแล้ว
นี่ค่ะ
นี่มันอะไรอะ
เอ่อหัวใจค่ะ
หัวใจ พี่ฝันอยากได้ใบไม้ แต่บีมอบหัวใจให้นี่นะ โอ้โห น่ารักจริงๆ นี่ก็เป็นใบไม้ที่บีและแกนมัมทำขึ้นมานะคะ Brianna เมื่อกี้เราก็เรียนแกะสลักเป็นรูปใบไม้เรียบร้อยแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปแกะสลักเป็นรูปดอกไม้กันต่อเลยไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อยากให้คุณครูสอนเลยนะคะ Brianna ค่ะ ดอกกุหลาบของบีเป็นไงบ้างคะ
สวยมากค่ะ
ไหนคะโชว์หน่อย
สวยจนหนูอยากกินค่ะ
อืม อันนี้คือของบีแกะสลักเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นเดี๋ยวไปดูของแกนมัมกันดีกว่า
อื
ว้าว
ม
โอ้ ของแกนมัมก็สวยนะ เราจะใช้หัวไชเท้ากับหัวแครอทเนาะ ในการแกะสลักเป็นรูปดอกไม้ จะได้สวยๆว้าว มีทั้งดอกไม้แล้วก็ใบไม้ และอันนี้ก็มีอะไรคะ
กระต่ายค่ะ
กระต่ายฝีมือบีนะ หัวใจ นี่ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำผลไม้กันต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ไหนบีเสร็จหรือยังเอ่ยพร้อมโชว์หรือยังคะ
อันนี้หนูคิดว่าน่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดค่ะ
จริงเหรอหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยไหนขอดูหน่อย
นี่ค่ะ
ว้าว
แอปเปิ้ลต้นไม้พิเศษค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นเป็นเป็นต้นไม้แบบว่า
คล้ายๆต้นสนเหรอ คล้ายๆต้นสนเหรอ
อ่าศิลปะค่ะ
อ๋อเราต้องใช้จินตนาการในการมองด้วยใช่ไหม
อันนี้คือที่หนู คิด ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะแช่ไว้ในน้ำนี้นะคะ
แกนมัม
อันนี้น้ำนี้นะคะก็จะเป็นแบบน้ำใส่เราใส่นะอะไรนะคะใส่น้ำตาลใช่ไหมเพื่อไม่ให้มันดำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บรีอันนี้ทำเป็นรูปอะไรคะเนี่ย
ค่ะ เป็นกระต่ายค่ะ
อ๋อถึงว่าล่ะไม่เห็นเหมือนใบไม้นึกว่าทำใบไม้ Brianna ทำเป็นรูปกระต่ายนะคะโอ้น่ารักมากเลยค่ะอันนี้จะทำเป็นรูปอะไรคะ
รูปนกนะคะ
So when you slice it, it looks like one slice of bird. กลายเป็นรูป
รูปอะไรดี
รูปกลายเป็นรูปหมา
<laughs> โอเค
มันคัตสัช
เป็นยังไงคะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
อะไรคะ
ทำไมมันไม่เหมือนของคุณครูเลยอะ
อันนี้เป็นผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อหัวอยู่ตรงไหนอะ
ผีเสื้อหัวอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหน
หัวหลุด
หัวหลุดอยู่ตรงนี้
กลายเป็นผีเสื้อค่ะ
ของแกนมัมก็หัวจะหลุด
โอ้ พี่ฝันว่ามันเหมือนอะไรนะใบพัดไม่มีด้ามเหรอ
โอเค โอเค So I can cut it.
อ่า เหมือน
อ่าเหมือนพัดใช่ไหม
ไม่นี่ค่ะ
เหมือนใบพัดไหม
ผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อ
สวยมาก
โอเคค่ะเป็นผีเสื้อนะคะ
ของบีเป็นผีเสื้อ
อร่อยมากด้วยค่ะ
เฮ้ยเป็นรูปหัวใจอยู่ด้วย
พร้อมยังคะ
โอเคค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะเรียง <laughs> เป็นยังไงคะ
อืม อุ้ยทำไมหัวใจมัน อันนี้หนูหนูจะเรียกว่า
อะไรคะ
เอ่อหัวใจแตก
หัวใจแตก <laughs> หัวใจสลาย
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวใจสลาย
หัวใจสลายนะคะว้าวนี่ของแกนมัมสวยมากค่ะ
สับปะรด
สับปะรดสับปะรดทำไมอ่ะ
หนูไม่ชอบสับปะรด
บีไม่ชอบสับปะรดเพราะอะไรเพราะมันมีตาเยอะใช่ไหม
ใช่ ไม่ทุกอย่างเกี่ยวกับมันอ่ะ มันไม่ดี มันมันน่าจะอ่ารู้ไหม ถ้ากินเยอะอ่ะ มันจะชอบข้างในตัว แล้วมันก็บางทีถ้ากินเยอะ แล้วมันจะปุ้มเลย ใช่
คืออะไร นี่ก็คือผลงานแกะสลักผักผลไม้ของบรีและแกนมัมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว แล้วคือผลงานคือสวยงามมากเลยนะคะ
สวยมาก
ใช่ไหมไหนไหนแล้วเรามาชมกันดีกว่าว่า อันไหนเป็นฝีมือบีแล้วก็แกนมัมนะ
โอเคค่ะ
อ่ะเริ่มจากแตงโมก่อนเลยนะ
นี่ หนูทำอันที่ไม่มีหัวค่ะ
อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือของบรีใช่ไหมคะ
หัวหายความรักความ
ไม่ใช่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่คือของใครเอ่ย นี่คือเป็นฝีมือขอ้งแกนมัมใช่ไหม
อันนี ใช่ค่ะ
อ่า และนี่ก็คือผลงานของ Brianna ซึ่งตัดหัวขาดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอปเปิลกันต่อเลยนะคะ นี่ เป็นทั้งแบบรูปดาว รูปใบไม้นะ สวยงามมากเลย อันไหนของบรีบ้างเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อ่ะ อันนี้คือตัวอะไรคะ
เป็นกระต่ายค่ะ
โอ้ เป็นกระต่าย น่ารักเชียว
ใช่ค่ะ
แล้วไหน อันนี้ใบไม้เป็นฝีมือบีไหม
อันนี้ ไม่ของหนูค่ะ
โอ้โห อ่า แล้วไหนของฝีมือของแกนมัม
ของเกมมัม
นี
which which one did you do?
่สวยๆทั้งนั้นเลย
Oh, I don't know.
น่าจะน่าจะอันนี
อ่า
้
ฝีมือแกนมัมก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยนะว่าผลไม้ต่อไปคืออะไร
ค่ะ
แค่ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คืออะไรคะ
อื ม
อันนี้คือมะละกอ
มะละกอ
โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย แต่เอ๊ะมันสะดุดตาตรง อันนี้ทำไมมันดูเละๆอะเหรอ
เออ อันนั้นอันนั้นของหนูค่ะ เออ
อันนี้คือฝีมือบีเหรอ
อันนี้ก็ของหนูเหมือนกัน
ไหน อันนี้เหรอ เป็นการแกะสลักกลับด้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ก็
Abstract
ก็ถือว่าใช้ได้นะบรี อ่า แล้วนี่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 จานผัก
นี่นะคะ
จานผัก นี่ อันนี้คือแตงกวาจากใบไม้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้ นี่ฝีมือบีและแกนมัมนะ ว้าว ก็สวยๆนะ
ก็มีกระต่ายด้วยค่ะ
อันนี้คือพิเศษ คือบีแกะสลักเป็นรูปกระต่าย และนี่ก็คือผลงานทั้งหมดของ Brianna และแกนมัมนะคะ โอ้ ก็คือสวยอยู่นะ คือเราก็แบบสามารถออกงานได้อยู่นะ
ใช
อ่า
่
และเราก็ต้องขอขอบคุณคุณครูพิเศษของเราในวันนี้ด้วยนะคะ ที่มาสอน Brianna แล้วก็แกรนมัมนะคะ คุณครูยายศรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
<laughs> ต้องขอขอบคุณครูนะคะที่มาสอนแกะสลักในวันนี้ค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Brianna's Club นะคะ บ๊ายบาย
อืม